สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะประจำวันที่ 10 มิถุนายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 8 กับ 1 3 กับ 5 8 0 8 1 8 2 8 3 8 5 8 7 นะ 5 0 5 1 5 3 5 5 7 5 8หรือเพื่อนๆจะจับเอา 3 ก็ได้นะ 3 0 3 1 3 3 3 5 3 7 3 8 1 ก็ 1 0 1 1 1 3 1 5 1 7 1 9 วันนี้เราเน้น 1 เด้อแต่เราไม่จับ 1 ให้เนาะ8 1 5 1 5 3 4 8 0 0 8 8 เนาะก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะต่อไปพิเศษ 4 กับ 7 5 กับ 8 4 0 4 1 4 2 4 5 4 7 4 8 7 0 7 1 7 3 7 5 7 8 3 7 5 7 5 1 1 8 5 2 8 8 4 7 7 4 5 8 8 5 5 7 7 5 4 8 8 4 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะเมื่อวานนี้เราลงแผ่นผิดนะถ้าไม่งั้นแตกเลยพิเศษเรา เราไปกดดูเลยอ้าวเราไปลอกอีกทางหนึ่งมา มันอยู่ในแผ่นเดียวกัน ก็ยังดีได้2ตัวกับตัวโต๊ดเนาะ เมื่อวานเน้น8เลย แต่ไม่งั้น3ตัวแตกเลยนะเมื่อวานนี้เราไป อันนี้ไล่ทางผิด ต่อไปพิเศษ3กับ6 8กับ1 3 0 3 1 3 5 3 6 3 8 1 0 1 1 1 3 1 5 1 6 1 8 1 9 นะ8 6 3 3 8 1 1 6 3 3 1 1 จับคู่ก็3 1 1 3 3 6 6 3 6 8 8 6 6 1 1 6 เนาะ ต่อไป VIP 4 กับ 7 2 กับ 5 ได้จึง 1 กับ 4 2 กับ 5 เด้อเราเปลี่ยนเป็น 7 นะเพื่อนๆจะเอา 1 ก็ได้เด้อ 7 0 7 1 7 2 7 4 7 5 4 1 4 2 4 5 4 7 4 8 1 4 2 3 7 5 7 5 1 2 4 0 เนาะ วันนี้เราเน้น 1 นะ 1 กับ 4 2 กับ 5 นะคะ จับคู่ลุ้นเอาแต่ละแนวทางนะพิเศษกับ VIP เด้อวันนี้ เฉพาะกิจกับปกตินะ แต่ระวังพิเศษจะไปเข้าเฉพาะกิจอีกเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะโชคดีทุกคนทุกแนวทางนะ สวัสดีค่ะ